งาน Hello The Young Achiever เป็นงานที่บ่งบอกถึงความสำเร็จ Brother Global เชื่อว่าคนนะคะสามารถมีความฝันแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ แล้วก็เรา support สนับสนุนนะคะทุกความฝันแล้วก็ความสำเร็จของลูกค้าเราด้วยค่ะ
มีความยินดีและก็ภูมิใจมากๆนะครับที่เห็นทุกๆท่านประสบความสำเร็จได้ แม้ว่าเศรษฐกิจระดับ global เนี่ยจะมีปัญหาก็ตามแต่ทาง Brother เนี่ยขอชื่นชมมากๆ โดยเฉพาะวันนี้ที่ได้มางานเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่ได้เข้ามาร่วมงาน The Young Achiever ที่ Hello จัดขึ้น
วันนี้เราก็มาในธีมของบาร์นะคะ เราก็จะมีการผสมผสานนะคะระหว่างผลิตภัณฑ์ภายใต้ Brother Global เอามาทำเป็นเครื่องดื่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Energy Booster นะคะ Internal Potion นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของความสวยความงามนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ Lean Tea ก็คือจะเป็นชาที่สามารถที่จะดูแลรูปร่าง แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดบวมของร่างกายได้นะคะ สุดท้ายนะก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ Burn It Up นะคะเผาผลาญร่างกายทำให้มีสุขภาพแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นได้ค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างสารสกัดนะคะ แล้วก็บริการของเรานะคะลงมาสู่ในแก้วนี้นะคะ ให้กับลูกค้านะคะได้ลองชิมค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ พอได้รับข่าวว่าได้รับก็เป็นกำลังใจนะครับ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจใหม่ เพราะธุรกิจ Rapid Group เนี่ยเราก็เพิ่งเริ่มตอนช่วงโควิด เราเชื่อเรื่อง digital economy เราเชื่อเรื่องที่ว่าถ้าเราทำธุรกิจที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มาก ในราคาที่มัน afford ได้ ผมเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ว่าสามารถทำธุรกิจให้สำเร็จอย่างลุล่วง ผมเป็นแฟนของ Brother Global อยู่แล้ว แล้วมีโอกาสได้มาชิม สี่รสใหม่ ก็เป็น สี่ ฟังก์ชันใหม่ด้วย แต่อันที่ผมชอบที่สุดก็คือตัว Energy มันเป็นความรู้สึกที่ดีที่เราได้กินน้ำดีๆ แล้วก็ทำให้เราได้รับผลที่ดี
ดีใจมากที่เห็นบุคลากรเก่งๆ มากหน้าหลายตาผู้ประกอบการธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นรับช่วงต่อมาจากครอบครัว หรือเป็น entrepreneur เองก็ดีเนี่ยมี generation ใหม่ๆ เข้ามาช่วยกันสร้างสรรค์ให้สังคม แล้วก็เศรษฐกิจธุรกิจเราเนี่ยมันดีขึ้น ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็วันนี้ได้มาลองชิมน้ำพวก Energy Boost ต่างๆ ที่บูธของ Brother Global นะคะเขามีน้ำ Energy Mix หลาย ๆ ตัวที่น่าสนใจมาก ก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง burn เรื่อง lean หรือเรื่องเอ่อยังการชะลอวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ